สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube ทุกๆท่านค่ะ พบกันช่วงบ่ายๆของวันที่ 3 สิงหาคม 2563 ค่ะ วันนี้ทางร้านรถไถมือสอง สภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นก็มีรถ คูโบต้า L4508DT คันนี้จดทะเบียนปี 51 ค่ะ เข้ามาใหม่ สวยๆแจ่มๆเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้า โรตารี่ แล้วก็ผานพวน ผานพวนเป็น 22x5E Heavy Part ค่ะ ผานสวยมากค่ะ คัดท้ายแน่นๆค่ะ ใบผานเหลือเต็มค่ะ ทั้ง 5 ใบเลยค่ะ ยางดีสีเส้นค่ะ คันนี้สวยมากค่ะลูกค้า ยางสวย ยางประมาณ 80% เลยค่ะ ยางหลัง ยางหน้าก็เช่นกันค่ะ คันนี้สีเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เครื่องเกียร์ปั๊มดีค่ะ คันนี้พร้อมใช้งานเลย หลังคาก็ไม่มีผุไม่แตกค่ะ เบาะขาดนิดนึงค่ะ เดี๋ยวทางร้านจะไปหุ้มเบาะใหม่ให้ค่ะ หุ้มเบาะหนังสวยๆเลย คันนี้เพิ่งมาถึงร้านตอนบ่ายๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวแม่ค้าจะล้างให้ชมใหม่นะคะ เดี๋ยวดูเดิมๆไปก่อนค่ะ เพราะว่าเพิ่งถึงร้านค่ะคันนี้ เป็นโรตารี่ 1.8 เมตรนะคะ ตาช้างสวยๆเลย ฟันก็เหลือประมาณ 75% อยู่นะคะ ฟันโรตารี่ คันนี้เล่มเอกสารครบพร้อมโอนค่ะ คันนี้ขายไม่แพงค่ะ ขายในราคาอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวน ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นก็ราคา 239,000 บาทค่ะ 239,000 บาทได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นสวยๆค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะ 22x5 ใบ แล้วก็ลูกค้าท่านใดอยากได้อุปกรณ์ครบทั้ง 3 ชิ้นเลย ก็ราคาอยู่ที่ 259,000 บาทค่ะ ส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกค่ะ อุปกรณ์ 3 ชิ้น ใบด้านหน้าแล้วก็ผานพวน 22x5 Heavy Part แล้วก็โรตารี่ 1.8 เมตร 3 ชิ้น ราคา 259,000 บาทค่ะ คันนี้ เพิ่งมาถึงร้านค่ะล้อก็ดำๆค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะล้างแล้วก็ขัดออกให้นะคะ ว่าอาจจะทำสีล้อ สีกระทะล้อให้ใหม่ค่ะ ทั้ง4ล้อเลย ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาคูโบต้า L4508 อยู่ต้องคันนี้เลยค่ะ สีเดิมๆ สวยๆแจ่มๆเลยค่ะ คันนี้ใช้งานมาแล้ว 2,200 ชั่วโมงค่ะ 2,200 ชั่วโมง เป็นรถกึ่งไร่กึ่งนาค่ะ เป็นรถบ้านเลยค่ะ เพิ่งขนมาจากบ้านลูกค้าเลยค่ะคันนี้ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ถ้ารถยังไม่ติดต่อจองนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ ช่างรีวิวให้ดูค่ะรีวิว